เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาเล่นลูกกลิ้งแล้วเจ็บข้อมือ เล่นลูกกลิ้งแล้วเจ็บบริเวณอุ้งมือ เวลาจับเหงื่อออกก็ลื่นนะครับ เวลากลิ้งลูกกลิ้งไปมาเนี่ยมันก็รู้สึกโคลงเคลงรู้สึกไม่มั่นคง เพราะลูกกลิ้งมีน้ำหนักเบาจนเกินไป ขอโทษครับ ก็วันนี้แมนมีลูกกลิ้งมารีวิวนะครับ ชื่อลูกกลิ้งเทพมีปีกรุ่นวีซ่า สองพัน ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าลูกกลิ้งมีปีกนี้นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ หรือคนที่กำลังมองหาลูกกลิ้งสักอันนะครับ เพื่อมาลดหน้าท้องลดน้ำหนักกระชับหน้าท้องนะครับผม หรือคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ หรือคนสูงอายุก็สามารถใช้งานเจ้าลูกกลิ้งเทพมีปีกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าลูกกลิ้งเทพมีปีกนี้นะครับ มีฟังก์ชันหรือจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ แมนต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าลูกกลิ้งตัวนี้นะครับเป็นลูกกลิ้งเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับที่ออกแบบดีไซน์มาเพื่อสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะนะครับ บอกเลยว่าฟังก์ชันเขาจัดเต็มจริงๆนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู สี่ จุดเด่นใหญ่ๆนะครับของเจ้าลูกกลิ้งเทพมีปีกนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ จุดเด่นแรกนะครับนั่นก็คือด้ามจับที่มีเว้าปีกแบบนี้นะครับช่วยอะไรช่วย support บริเวณอุ้งมือของเรานะครับทำให้เวลาเราจับไปเนี่ยมันแน่นกระชับกับมือเรามากๆนะครับและทำให้อุ้งมือของเรานะครับไม่เกิดการบาดเจ็บนั่นเองนะครับและจุดเด่นที่สองนั่นก็คือนะครับตัวตะปุ่มตะป่ำบริเวณด้านจับของเรานะครับมันช่วยลดการเสียดสีนะทำให้เวลาเราจับไปเนี่ยมันหนึบและเวลาเราเหงื่อออกนะครับเพื่อนๆอาจจะเคยเป็นทำให้มันลื่นใช่ไหมครับแต่ว่าตัวตะปุ่มตะป่ำตัวนี้นะครับช่วยลดอาการลื่นได้มากๆนะครับเวลาเราเหงื่อออกจับมันก็ยังหนึบอยู่แน่นอนครับผมและจุดเด่นที่สามนะครับนั่นก็คือบาร์เจ้าบาร์ตัวนี้นะครับสามารถช่วยบอกตำแหน่งของข้อมือนะครับเวลาเรากลิ้งไปมาเนี่ยทำให้ข้อมือของเราอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องอยู่ตลอดเวลานะครับและไม่ทำให้เกิดการอักเสบนะครับหรือบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือได้นะครับผมและจุดเด่นสุดท้ายนะครับจุดเด่นที่สี่นั่นก็คือด้วยความที่มันมีความกว้างที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับตรงฐานดุมล้อแบบนี้นะทำให้เวลาเราไถไปเนี่ยหน้ามันกว้าง และเวลาเราไถไปเนี่ยมันจะไม่โคลงเคลงไม่แกว่งนะครับผมและด้วยที่ลูกกลิ้งตัวนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดกิโลกรัมนะครับเวลาเรากลิ้งไปนะครับบอกเลยได้ว่า balance เราจะดีมากๆนะครับ
และต้องบอกเลยนะครับว่าตรงกลางของล้อตรงนี้นะครับใช้ระบบลูกปืนนะครับผมทำให้เวลาเรากลิ้งนะครับบอกเลยว่าทำให้กลิ้งแล้วโดนหน้าท้องมากๆนะครับผม
และด้วยวัสดุที่แข็งแรงทนทานนะครับบอกได้เลยว่าใช้กันยาวๆนะครับซื้อลูกกลิ้งตัวเดียวบอกเลยว่าจบจริงๆนะครับใช้ยันลูกบวชไปเลยนะครับลูกกลิ้งตัวนี้นะอึดถึกทนมากๆนะครับด้วยฟังก์ชันและคุณสมบัติจัดเต็มขนาดนี้นะครับราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ
สุดท้ายนี้นะครับท่านเพื่อนอยากได้ฟังก์ชันครบจบในลูกเดียวแบบนี้นะครับเพื่อนๆกดสั่งได้เลยนะครับสวัสดีครับ